สวัสดีครับเพื่อนๆครับที่อยู่โซนบิ๊กซีนะฮะตอนนี้รอทุกท่านอยู่นะครับเปิดแล้วนะครับกล่องกาแฟ KCN Coffee นะฮะรอทุกท่านอยู่นะครับวันนี้เราจะมา ชิมกาแฟกันนะฮะมีหลายๆคนเนาะอยากจะชิมกาแฟนะครับวันนี้ก็ นี่เลยนะฮะเตรียมพร้อมนะครับ เป็นกาแฟ ที่มีส่วนผสมนะฮะถึง 29 ชนิดนะฮะเป็นสมุนไพรถึง 29 ชนิดก็ นะฮะโอ้โห แค่เทนะแค่เทนิดเดียวเนี่ยนะครับกลิ่นมาแล้วนะฮะ กลิ่นโชยมาแล้วนะครับกลิ่นโชยมาแล้ว นี่นะฮะ ไม่รู้ว่าทุกท่านมองเห็นไหมนี่นะฮะ นะฮะโอ้น้ำร้อนๆนะครับ กลิ่นโชยมาเลยหอมมาแต่ไกลเลยนะฮะหอมมาแต่ไกล เพื่อนๆที่อยู่โซนนี้นะครับที่อยู่บิ๊กซีลาดพร้าวนะครับแวะเข้ามานะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น3นะฮะบริษัทกรชนก1551อยู่ติดตรงบันไดเลื่อนพอดีเลยเดินเข้ามาเลยนะฮะ ชั้นนี้นะครับชั้นนี้นี่ก็จะมีบริษัทมากมายนะครับหลากหลายหลายบริษัทเลยก็เดินเข้ามานะครับ รออยู่นะฮะผมอยู่ที่นี่ถึงเย็นนะฮะอยู่ที่นี่ถึงเย็นเพื่อนๆที่จะแวะเข้ามาชิมกาแฟเรียนเชิญเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกรชนก1551นะครับต้อนรับทุกท่านด้วย KCN Coffee ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับขออนุญาตชิมนิดนึง ก่อนที่เพื่อนๆจะมาต้องล่วงหน้าไปก่อนสักหนึ่งแก้ว สุดยอดเลยครับเดี๋ยวพบกันนะครับ